อยู่ ไม่ต้องทอดต้องเทิดแล้ว อืม เสร็จแล้วค่ะ อืม แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ ไม่ใช่อะไรล่ะปลานิลเป็นอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้มากไม่ได้ เนี่ยสุกละแค่เนี้ย นะคะทีนี้ก็ใส่หอม ใส่ปลาลงไปอีกหน่อย น้องปลากินปลานี่ไหม ปลาต้ม ต่อคลิปสั้นเลยจ้ะพี่น้อง วันนี้จะมาทำต้มยำปลานิลนะคะ มาดู ล้างมือล้างไม้ก่อนนะคะ ล้างมือล้างไม้ก่อน ใส่นี่เด้อพี่น้อง ไลฟ์ไลฟ์สดสั้นนะลูก เสร็จแล้ว อืม เสร็จแล้วค่ะ พอบ่น้ำพอบ่ ตอนตอนค่ะตอนตอนเอาตอนหนาๆหน่อย ตอนหนาๆนะคะใส่ลงไปชีโรย ผักชีโรยก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ผักโรยเยอะๆเลยนี่ อร่อยอร่อยค่ะ แซ่บๆเด้อมาเด้อจ้า อืม เสร็จแล้วค่ะ ทำต้มยำ ใส่ อ่าเครื่องใส่เครื่องเทศเครื่องอะไรเสร็จเรียบร้อย อ่านได้ยังนอพี่ อืม เสร็จแล้วค่ะ ทำต้มยำ ใส่ อ่าเครื่องใส่เครื่องเทศเครื่องอะไรเสร็จเรียบร้อย ไม่ใช่อะไรล่ะปลานิลเป็นอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้มากไม่ได้ เนี่ยสุกละแค่เนี้ย แค่นี้ก็เนื้อไปแล้ว ต้นหอมก่อน อืม เสร็จแล้วค่ะ ชีโรย ผักชีโรยก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ผักโรยเยอะๆเลยนี่ อร่อยอร่อยค่ะ แซ่บๆเด้อมาเด้อจ้า ไม่ใช่อะไรล่ะปลานิลเป็นอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้มากไม่ได้ เนี่ยสุกละแค่เนี้ยชีโรย ผักชีโรยก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ผักโรยเยอะๆเลยนี่ อร่อยอร่อยค่ะ แซ่บๆเด้อมาเด้อจ้า นี่เลย ต้มยำอร่อยอร่อย อร่อยเด้อพี่น้องเด้อกำลังปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งก่อนเด้อจ้ะ เดือดสักพักหนึ่งก่อน เดือดสักพักหนึ่งแล้วก็ อืม แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ ทำต้มยำ ใส่ อ่าเครื่องใส่เครื่องเทศเครื่องอะไรเสร็จเรียบร้อย นี่เลย ต้มยำอร่อยอร่อย อร่อยเด้อพี่น้องเด้อกำลังปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งก่อนเด้อจ้ะ เดือดสักพักหนึ่งก่อน เดือดสักพักหนึ่งแล้วก็นะคะทีนี้ก็ใส่หอม ใส่ปลาลงไปอีกหน่อย น้องฟ้ากินปลานี่ไหม ปลาต้ม นี่เลย ต้มยำอร่อยอร่อย หมดเลยพี่น้องใส่หมดเลยขี้เกียจเหยียบนะ ว่าน้องฟ้าเขาก็กินปลาอยู่ ไม่ต้องทอดต้องเทิดแล้ว พอบ่น้ำพอบ่ ตอนตอนค่ะตอนตอนเอาตอนหนาๆหน่อย ตอนหนาๆนะคะใส่ลงไป อ่านได้ยังนอพี่ พี่น้องใส่พริก ตักฟองอีกหน่อยนะคะหมดเลยพี่น้องใส่หมดเลยขี้เกียจเหยียบนะ ว่าน้องฟ้าเขาก็กินปลาอยู่ ไม่ต้องทอดต้องเทิดแล้ว อร่อยเด้อพี่น้องเด้อกำลังปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งก่อนเด้อจ้ะ เดือดสักพักหนึ่งก่อน เดือดสักพักหนึ่งแล้วก็ ไม่ใช่อะไรล่ะปลานิลเป็นอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้มากไม่ได้ เนี่ยสุกละแค่เนี้ยชีโรย ผักชีโรยก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ผักโรยเยอะๆเลยนี่ อร่อยอร่อยค่ะ แซ่บๆเด้อมาเด้อจ้า ล้างมือล้างไม้ก่อนนะคะ ล้างมือล้างไม้ก่อน ไม่ใช่อะไรล่ะปลานิลเป็นอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้มากไม่ได้ เนี่ยสุกละแค่เนี้ยหมดเลยพี่น้องใส่หมดเลยขี้เกียจเหยียบนะ ว่าน้องฟ้าเขาก็กินปลาอยู่ ไม่ต้องทอดต้องเทิดแล้วนะคะทีนี้ก็ใส่หอม ใส่ปลาลงไปอีกหน่อย น้องฟ้ากินปลานี่ไหม ปลาต้ม พี่น้องใส่พริก ตักฟองอีกหน่อยนะคะ อร่อยเด้อพี่น้องเด้อกำลังปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งก่อนเด้อจ้ะ เดือดสักพักหนึ่งก่อน เดือดสักพักหนึ่งแล้วก็